สบายดีทั้งลาวสวัสดีทั้งไทยสุขุสุคนทุกหมองทุกบอนบรรยากาศวันนี้ก็ประมาณ สองโมงห้าสิบหกนาทีพี่น้องวันนี้นาตาลีสิพาไปผัดหมี่พี่น้องไปกันเลย กระซองทำมือแล้วอยากกินผัดหมี่พี่น้องมื้อนี้ก็ได้มื้อนี้ก็ได้กินใช่พี่น้องเอาไปผัดกันเลย แต่ว่าผัดก็บ่คือหมูเด้พี่น้องต้มน้ำผุด ลวงๆสิได้พี่น้อง เครื่องปรุงอยู่ในนี้อยู่ในนี่เบิดอยู่ในหม้อนี่เบิดพี่น้องปรุงแล้วเรียบร้อยแล้ว มีแต่จะเอามีเอาเส้นจุ่มเอาลงพี่น้องเนาะรอเบิ่งนำกันว่าสิเป็นจังใด ผัดแบบอัน โอ๊ยโอ๊ย ผัดแบบง่ายๆพี่น้อง ผัดหมี่อันนี้เส้นหมี่เด้อนี่ เส้นเพอเส้นหมี่นั่นแหละเส้นก๋วยเตี๋ยวนะพี่น้อง เขาก็จะเอาลงหม้อโอ้ยบ่มีคนจับกล้องบ่เห็นเลยพี่น้อง เอาลงหม้อนี่แหละ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวก็งูมาเบิ่งนำกัน เดี๋ยวก่อนเด้อ ได้ที่ก่อน น้ำมันจากบกปลาพี่น้อง เดี๋ยวค่อยเบิ่งนำกันได้ให้เบิ่งอยู่พี่น้อง เป็นยังคือปรุงอันนั้นบ่ปรุงเต็มหม้อว่าซั่น ทรงผมที่ว่าปานอันสิงโตใช่ไหม เด้พี่น้อง เฮาก็เอาลงเลยก็ได้เดี๋ยวโทษโทษโทษ นี่นาตาลีนี่นาตาลีจะเทลงหมดเลย ลวกให้เบิ่งก่อน เอามือเขามัน <laughs> มือคากล้อง เสร็จนุ่มๆได้ นุ่มๆ มันค่าน้ำหูหมอ แท้ เอาจังซี่เนาะมันค่าอันนี้ดิมันค่าหูอันนี้นะ ถ้าสิเทลงเลยเด้อบ่ว่ากันมันค่าน้ำ นี่ มันค่าหูอันนี้ เติมถ่านก่อน ผัดแบบใหม่พี่น้อง หน้าตาหน้ากะจังซี่แหละ ได้ใส่เบิ่ง พี่น้องแล้วแล้วนี้น่ะ ออกหวานแต่พี่น้องอันนาตีบ่มีอันบ่มีซอส ซอสอันนั้นนะซอสดำๆนะบ่มีบ่มีมีแต่ซอสแบบนี้ หักแซ่บแล้วหักบัวมันหักบัวแดง นุ่มๆ หักกะสิใส่เลยพี่น้อง อันนี้ผัดหมี่นะครับพี่น้องผัด ผัดหมี่ สูตรนาตาลี ผัดหมี่ ปรุงเรียบร้อยแล้วนะ มีอัน ยังไม่ได้โรยหอมแดงหอมก็มีแล้วหั่นไว้แล้วพี่น้องหอม กระเทียมเจียวมีมีเรียบร้อยแล้ว อันหมูเพิ่นผัดนั่น สิเฮ็ดน้ำเฮ็ดน้ำมีต่างหากแล้วก็ไปผัดใส่หม้อกระทะต่างหากเนาะพี่น้องหมูเพิ่นผัดนะ อันนี้น่าจะได้ลงบาดเดียวเลย ผัดหมี่ขั่วหมี่ น้ำมันก็มีครับปรุงเรียบร้อยแล้วอยู่นี่เบิดเลยน้ำมันกันนะพี่น้อง แต่มันแทนที่แต่มันบ่แดงแทนที่แต่มันมันบ่มีสีนะพี่น้อง อ่านะ น่าจะใส่ซอส ซอสแบบหนึ่งอีก ฮ้อนดิ แซ่บอ่ะแซ่บแซ่บ นี่ดีต้นหอมกระเทียมเจียวหั่นไปแล้วพี่น้องจะมาโรยน้ำหลัง โอ้ย แซ่บขนาดเลย ก็นั่งใส่มะขามเอาขี้สุ่มๆจนเลย <laughs> ใส่ใส่มะขามมันเป็นต้มกบบ่ <laughs> แซ่บดอกหมูเด้อพี่น้องไผบ่ไผบ่ฮู้ก็ประจักษ์ <laughs> โอ้ยฮ้อนเดือดแต่เหือดเต้น แซ่บ ปรุง คือกระถือเกียร์มัน อย่ามันอันนั้น อันนั้นก่อนพี่น้อง อย่ามันอัน เละก่อน นางสิปรุงก็ได้พี่น้อง <laughs> อย่ามันเละปะ ปรุงก่อน ไอ้ลูกกูลูกกูลูกคอยลูกคอย แล้วแหละพี่น้อง เฮาก็สิมาโรยหอมใส่เลย ต้นหอม กระเทียมเจียวพี่น้องมักก็ใส่บ่มักก็บ่ใส่ กระเทียมเจียวจ้า หน้าตาเป็นอย่างนี้เนาะ <laughs> หน้าตาจังซี่พี่น้องคือเขา เป็นตาแซ่บอยู่บ่ แซ่บอยู่นะ หน้าตาแบบนี้ หาก็ได้กินพี่น้อง ผัดหมี่แล้วผัดคนมาซื้อกาแฟ ก็แล่นไปกินอีกแล่นไป <laughs> แล่นไปขายกาแฟอีก มาก็เย็นเติบ ลูกหลานก็บ่อยู่ เขาบ่อยู่ บ่เบิดดอก หลายพูด เพื่อแจกเพื่อแตนพี่น้องฟ้าว หัวล้านหมุนเบิด อันบ่มีสีอันบ่มีซอสอันอันน่ะใส่ มีพ่อใหญ่อยากกินท่ามักนาว สองมื้อหนึ่งก็ก็บ่ได้กิน มื้อที่หนึ่งน่ะน้ำแข็งบ่มี มื้อที่สองนั่น <coughs> พอนั้นก็เรียน เสียบหม้อเสียบหม้อน้ำร้อนนั่นเอาน้ำร้อนนะ ปัดปลั๊กไฟผลุดออก ปลักปลั๊กไฟผลุดออกจากก้นหม้อน้ำร้อนพอบ่เบิ่งเสียบแต่ทั้งเทิงเสามันน่ะเสียบแต่ทั้งเสา น้ำแล้วบ่ร้อนแล้วมาแล้วบ่ได้กินมื้อนั้นน่ะ มื้อที่สองแต่แต่สงสารเรา บาดในมื้อที่สามก็ ถ้าเราอยู่ยังบ่มาจะเป็นคนใหม่มา ตกใจ แซ่บนะ เหือดแตกเหือดแตนเพื่อจะเรียกพี่น้อง ที่มีผู้ที่มีคนหัวขวนนาตาลีอยู่ดอก หัว หัวโลด ไม่ว่าอะไร ว่าหยังดอก สูตรนี้แซ่บนะพี่น้อง มันนิ่มดีเด้พี่น้อง อ๋อจะมาตอมใช่แมงวัน นิ่มเด้อ ก็แม่นแนวกองอันอันนั้น แนวกองปลาแดกลมนั่นน่ะมันก็สิบ่ยากปานนี้ดอกพี่น้องเฮาก็กะว่ามันนั่น กะมัน สุกเฮาก็เอาขึ้นสุกแล้วขึ้นอันนี้ขึ้นนำบ่ทันตัวเปื่อยก็มี เอาเรียกว่าอีกดีตนพ่อใหญ่อยากกินชามะนาวเด้ บ้านนาคลิบ้านนาคลิเอิ้นว่าแตะหรือยัง แล้วว่าแตะหรือยังนี่บ่ สิแม่น เอาล่ะ เราเมาโหลดเราจังได เราเป็นคนขับโหลด แต่ว่าลูกชายเราหล่อหล่อ มาสองมื้อก็บ่ได้กินจักเทื่อแต่แต่ดีตน อ๋อแมงวันตอมนางใช่ งวกหาเด็กน้อยก็บ่เห็น งวกหน้างวกหลัง ลืมบอก มีนางนุ่งเสื้อใหม่ แต่บัดปาน <laughs> นุ่งเสื้อใหม่จะมาปานดอกจำปาเฒ่าถ้ามัน <laughs> ปานเฮ็ดอันปานเฮ็ดเพื่องเหี่ยวเถอะเนาะ ส่วนกระเทียมเจียวนางบ่มักหางไทยเพิ่นให้ให้ให้เบิ่งซื่อพี่น้องไม่ชอบ บ่มัก เริ่มอิ่มแล้วเด้อบัดนี้เด้อ โอ้ยเด็กน้อยบ่เห็นแนมหาเด็กน้อยก็ แม่กินผัดหมี่แม่ หาก็เห็น ผัดหมี่บ่ได้บ่ได้หวานนะ อ้าหมดครบ จะเกาหมดครบ <laughs> หมดครบ อืมจะบอกครบตอนนี้บอก โอ้ย ครบเลย หมดเด็กน้อยหรือหมดเดียดเดี๋ยวมาครบเนี่ย เหือออก เหือแต่เหือแต่น้องนภาเปียกบนหัวล้าน ไปจัดการหมดก็ ไปแล้วค่ะพี่น้องคลิปหน้าพ่อคำใหม่ขอบคุณคุณหลายๆที่เบิ่ง นางพัดมีเบิ่งนาตาลีพัดมีพัดสินจะต้นจนจบพี่น้องไปแล้วค่ะคลิปหน้าพบกันใหม่